นี่ครับน้ำปั้นร้านนี้ แซ่บหมดเท่านั้นตลาดโป่งไผ่ มีร้านหนึ่งร้านเดียวครับจัดจานทั้งนี้กินส้มตำอยู่นี่ทั้งนี้ เพิ่นหิวแห้งกินก้อนมื้อนี้ อันนี้เพิ่นปั้นผู้เดียว รสชาติจัดจ้าน อยู่ตลาดโป่งไผ่ ที่ร้านหนึ่งร้านเดียวนี่ครับที่ รสชาติจัดจ้านดี ซื้อร้านน้ำ ผลไม้ปั่น หวานเย็น รสชาติดีครับร้านนี้ ลูกค้าเขาคิวยาวเลย ทุกมื้อเป็นมาเที่ยงจน4 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มประมาณ4 ทุ่มถึง3 ทุ่ม เฝ้ากินส้มตำน่ะสิได้เฝ้าปั้นซอยกันปั้นบ่ทันเนี่ยน่ะ เพื่อส้มตำอ่ะส้มตำโคราชครับอยู่ตลาดโป่งไผ่นี่ล่ะ เป็นวัดแซ่บอยู่เด้แม่นบ่นี่ ส้มตำเจ้าหนึ่งเจ้าเดียวคือกันล่ะรสจัดจ้านคือกันล่ะ อยู่ตรงข้ามกันครับร้านน้ำปั่นเนี่ย น้ำปั่นทุกอย่างผลไม้ นี่ซื้อร้าน น้ำผลไม้ปั่นหวานเย็น เย็นยุดปวดแขว <laughs> เย็นหลายเย็นยุดปวดแขว <laughs> นี่ครับอยู่ตลาดโป่งไผ่ครับ จากเที่ยงถึง3 ทุ่มครับ นี่ผู้ปั้นฝีมือดี ยิ้มดีแม่ค้าใจดีแม่ค้าก็พ่อค้า นี่แหละคนใจดี เสียแดงครับแต่ว่าแม่นนปชเด้อเสียแดงคือบ่แม่นนปช เสียแดงรักชาติวันอาทิตย์มื้อนี้ ครับแค่นี้ก็นะครับเนาะ มาออกจากร้านน้ำปั้นแล้ววันนี้ มาร้านส้มตำโคราชวันนี้วันอาทิตย์ครับ แม่ค้าสปีดโซตายแล้วนี่ ก็เศร้ามาเลยมื้อนี้บ่ทันเศร้าเที่ยเขาเศร้าบ่ทันได้กินอยู่ มาครับมา ร้านส้มตำโคราช แต่ว่าไก่ย่างหมดแล้วมื้อนี้ไก่ย่างหมดละ ก่อนเที่ยงแล้วเพราะว่ามาทันกินอยู่ตอนเกือบเที่ยงแล้วนี่ อาจจะมีเวลาว่างพอได้หยุด ได้ ถ่ายคลิปบ้าง ถึงมีเวลาตอนนั้นพ่อค้าก็ยุ่งคือกัน บ่ได้ถ่าย ตอนนี้เหลือคิวหน่อยแล้วมีแต่แม่ค้ากำลังสปีด ใกล้สิหมดแล้วนะพี่น้องเหลือนิดเดียวก็เสร็จก็ใกล้สิหมดแล้ว ไก่ย่างหมดแล้วหมดแน่นอน จัดจานครับอยู่ตรงข้ามกันกับร้าน น้ำปั้นล่ะครับ นี่ ส้มตำโคราช Wi-Fi แถมถ่ายโดย Wi-Fi ครับ แม่ค้าใจดี ก็ทำไว้ สปีดคงเมื่อเกิน3 นาทีต้องแล้ว แม่นว่าต้องแล้วเนาะต้องแล้ว <laughs>
ตำโฮมตำโฮมตำโฮมเนาะ
ให้ลูกค้าผู้เก่าละจากนั้นจากร้านน้ำปั้น มาร้านส้มตำต่อ กลับไปกลับมา สองร้านตรงข้ามกันเนี่ยนี่ วันนี้ก็ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะ ได้แล้วครบเติบแล้ว
โจเป็นพรีเซนเตอร์ใกล้ให้แล้ว
ฮอดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดนี่หน้าเจ็ดเกือบเต็มขนาดประมาณ หน้าละ20บรรทัดขนาดประมาณ146ประมาณ มื้อนี้ ก่อนเที่ยง ได้แล้ว146แล้ว แม่ค้าเอากินน้ำรอแป๊บนึงค่อยสปีดต่ออีก ซื้อน้ำมาให้แล้วนั่น แต่ประมาณนี้แหละครับ นี่อยู่ตรงข้ามกันนี่กำลังสปีดด้วยกันนี่ ระหว่างร้านส้มตำโคราชกับร้านน้ำปั่นผลไม้อยู่ตรงข้ามกันครับตลาดโป่งไผ่ เพิ่นกำลังสปีดด้วยกัน หันไปฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะเป็น ร้าน ส้มตำครับ ฝั่งซ้ายร้านส้มตำโคราช เพิ่นของอยู่ทางนอกตลาดริมตลาดข้างถนน แต่ว่าเพิ่นนี่อยู่ ฝั่งในตลาดนี่ลูกค้ากำลังรุมเลยนี่ คิวยาวตลอดครับเพิ่นขายดี ขายดีคือกัน ออกจากหันจากน้ำปั่นครับหันหลังกลับมาครับทางนี้ก็คือร้านส้มตำโคราชครับนี่ เฝ้ากินซะจะได้ตำต่ออีก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แค่นี้ก่อนครับไว้โอกาสหน้าที่มีคลิปใหม่ขึ้นมาอีกครับ สวัสดีครับ